คนจับครับ
ดาเมจครับด่วนเลยตายเข้าในบ้านด่วน
เอาละพี่
ระเบิดแล้ว
ตัวนึง
ระเบิดแล้ว
เรายันบุกเข้าไปตัวพี่
ปล่อยช่างมันช่างมันตีตั้งโซนให้ได้
หมดหมดหมดมันหลุดไปตัวหนึ่งปะ
เมื่อกี้เมื่อกี้เราย่านมันบุกเข้าไปตัวหนึ่งอะ
ช่างมันช่างมันข้างในมีคนครับไม่ต้องสนใจเรากันหน้าบ้านให้อยู่ครับไม่ต้องสนใจเอาหน้าบ้านให้ได้แค่นั้นแหละ
มาครับมามาโซนครับตุลาหายไปหมดเลย
ครับแรงกว่าพี่เต๋อ ทีเดียวหายหมดเลยอ่ะ
โอ้โหดับใส่
ยกเลยพี่โบแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอปรับเสียงพี่โบ
สามตีไปเนี่ยก็แตกแล้ว
ไม่เอาแรงตาย
ไม่เอาแดนไม่เอาแดนใช่ป่ะ
ไม่เอาแรง
ว่าไงพี่โบ
เจนเข้าละ
เข้าครับตามเองมาเร็ว อยู่โค้งอยู่โค้ง
เจนหายไปเป็นขบวนอ่ะที่โดนโอเวอร์แบนหน้าบ้าน
ตีหน่อยตี
พี่โบ
ตีตีแรนเจอร์อ่ะตีผมหน่อย
เราพี่มาด้าออกก่อน มาด้าครับ
ไอ้ไอ้ แก้แก้แข็งขึ้นมาบอยบอยขึ้นมาบอยบอยติดแข็งอย่าพี่เข้ามาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยสไตล์กิ้งพี่เดโวให้ แกใส่กันฟอสอีกแกใส่กันฟอส
แต่แล้วพี่เต๋อ
มันมันตั้งเยอะนะมันตั้งเยอะนะ
เตรียมนะเตรียมนะเตรียมนะของเราเตรียมนะ
กูบ้าย้ายขาดกูบ้าตรงย้ายขาดครับมันตั้งเยอะมาก
ตั้งเยอะตั้งเยอะบอยอย่าออกไปไกลบอยพี่
จับแล้ว
จับไม่ได้หรอกยิงยิงบอยยิง
แล้ว
บอยยิงยิงยิงลงบันไดอ่ะยิงลงบันไดเออยิงลงบันไดไม่ต้องลงบอย
ตาย
ขวาไปเปิดอ่ะ
ยิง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 
ด่วนเลยนะดันเลยนะดันเลยนะว้ามาแล้วครับ
บอยยิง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 
โดนจับโดนจับ
ใส่กันพอได้ใส่นะ
ที่มันหนักหน้าบ้านเลยเข้าบ้านไม่ได้
เก็ตแน่ตายเลยสัตว์
จับครับดันขึ้นมาดันขึ้นมายิงสวนขึ้นมา
สวนทวิต
สวยสวยครับสวยดันไปให้หมดให้หมด
สวนเลยเร็ว
โดนตัวโน้
เออ สนใจทวิต ด้วยเราผมด้วย
อ้าวพี่ไปไหนแล้ว
ไงล่ะ
โม่ด้วยแล้ว
ใช่ใช่
พี่เดินก่อน
บอกไม่ให้แล้ว
เอามาไหม
เจนเติมหลัง เจนมาหลัง
มาครับมาเดี๋ยวดันเข้ามาดันเข้ามา
แตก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 กดธงกดธง
ตรงครับบ้านแตก
กดตรงดันออกไปกันชั้นหนึ่งครับไป
เดินออกหน้าบ้าน
พี่เต๋อผมดันออกครับ
กันตรงไหนอ๋อที่เดิมนะพี่
กันที่มันกันอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เย็บ
คนเราไม่มีเลย
เดี๋ยวพี่มา
ตั้งหัวเสร็จครับเร็วเรนเจอร์เตรียมยิง
เอาเล่นทองไพรำไปไหนวะ
มันหลุดพี่มาแล้ว
ปีสิบเอ็ด
โดนยิงแล้ว
Ranger มันสอยอยู่นะ
Ranger เราก็มีเยอะกลัวอะไร
ผมไม่กลัวพี่แต่ถ้าเล่นกันไม่ฟังกันผมว่าไม่รู้จะสู้เขาได้หรือเปล่ามากกว่า
เงียบนิดนึงเงียบนิดนึง เงียบนิดนึง เงียบนิดนึงข้างบนข้างบน
มันตั้งมาแล้วนะครับเตรียมจับเตรียมจับเขาตั้งดันมาแล้วเดี๋ยวถอย เขาตั้งลำมาแล้วนะ
พี่เต๋อมายังพี่
แป๊บแป๊บบังรอพี่สามสิบวิ
แก้ฟอสครับ มันดันแล้วครับจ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 ับ
มันจะนำจับแล้วจับแล้ว
เร็วสุดท้าย
โอ้ตาย
เร็ว
ระเบิดแล้วหมด
หมดหมดเหลือ Ranger ตัวนึง
สวยครับดันออกมาดันออกมาสวยอย่าดันเยอะแอดเนี่ยแอดเนี่ยแอดตัวเดียวเนี่ย
ตาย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 
อ่ะกดตรงมาครับ อ่ากดตรงมากดตรงมารีบด่วนเลยเรายังได้อยู่ครับเป็นของเรา
ดูคุณเด้อไหมพี่
เรื่องมาเรื่องมาเรื่องมาเร็ว
ครับครับพี่ไม่เป็นไร
แท็กซี่แท็กซี่ใจเย็นได้มายังเลย แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ มาครับตั้งโซนกดตรงมาด่วนเลยครับ กดตรงมาด่วนไอ้บิ๊กด้วย
เอาว่าเดี๋ยวผมพูม่าเองดีกว่าพูม่าอย่างงี้ผมพูม่าต่อลำบากอ่ะมันไม่เป็นระเบียบอ่ะ
ช่างมันช่างมัน
ช่วยกันช่วยกันไม่เป็นไรอ่ะมาครับตั้งโซนเหมือนเดิม
ไม่ไม่คือคือคือมันพูม่าไม่ได้เว้ย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บอยขึ้นมา
ดูดูดูโทษทีโทษที
มันพยายามตอบนะ
พยายามตอบนะ
อยากออกไป
ไม่รู้มีคนแหลกบ้างมัน
มีมี
แหละครับแหละครับ
พี่เต๋อ ผมที่ผมยิงไม่หาพี่ผมลงข้างล่างนะ
ลงข้างล่างเหรอ
ยาวไปยาวไป
ไม่ลงล่างไม่ได้
ไม่ตรงหัวมุมเนี่ย
มันมันดันมาแล้วครับมันดันมาแล้ว
บนก็ได้
มันดันมาแล้วครับเตรียมจับเตรียมจับ
ดันมาแล้วดันมาแล้วป๋าป๋า
จับนะ
จับแล้ว
โค้งไว้ป๋าอยู่โค้งไว้
กลับลงมากลับกลับเข้ามา
กลับเข้ามาครับกลับเข้ามาอย่าอย่าออกไปกลับเข้ามาครับเลยกลับมาก่อน
อย่าลึกอย่าลึก
ป๋าโค้งนี้นะป๋าอยู่โค้งนี้นะ
อ๋อได้ได้ได้
ลึกไปแล้ว
กันหลุดกันหลุด
เดี๋ยวมันโยงสาร
อัพ
อย่าลึกครับถอยเลยอย่าลึกอย่าลึก
ได้พอครับแอคตัวเดียว
ลึกแล้วเจ๊งครับลึกแล้วเจ๊ง
สวยสวยเอาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ครับครับครับ
ติดประมาณสองสาม
บอกนะ
ฟินิกมา
สามารถสั่งงานเข้าใช้สั่งสามารถสั่งเข้าใช้งาน
ฟินิกมาเอามาเต็มเลย
ตั้ง damage ครับตั้งเลยตั้งเลยตั้งเลยตัวพีครับ
ดีเลยว่ะ
ดูให้ดีนะ
คุณโจคุณโจบากีอยู่ข้างหน้าได้ไหมอ่ะ
สั่งใช้คำสั่งเนี่ยแพตตี้
สวยครับยาวไปยาวไปให้เขาเข้ามายาวไป
ใช้คำสั่งนี้ประมาณตอนที่สองอ่ะ
สวยมากครับสวยมากอย่างนี้แหละยาวไปยาวไปรอรอบุกโค้งครับยาวเกินพายุ
ดีเลยครับ
โอเค
ลองรับระเบิดหุ่นบ้างลองรับระเบิดหุ่นบ้าง
มี
มาระเบิดหุ่นมาแล้ว
จะให้สวนใช่ป่ะ
โชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อยลงมาโชว์หน่อย
จับจับสวนเลยถ้าเอาอ่ะ
เออเอาบนแรงเลย
จับสองคนนะพี่คนเดียวไม่อยู่นะ
ทุกคน
ไม่อยู่
อ่ะ เฮ้ยตายเยอะตายเยอะ
เร็วเร็วเร็ว
เป็นแล้วดูขนาดมาก
รักกัน
เฮ้ยค้าง
รักโชว์เลยสวยโอเค
เอ้ยไม่เห็น
คุณมีอีกสองตัว
ไม่เป็นไรเก็บ
ออกมาโอเค
แอดแอดแอดพี่
เอาไม่เปิด
ไม่บางพี่กี้พี่รีล็อกพี่ปอดเลย
ดันกลับมาดันกลับมาดันกลับมา
ตายแล้วตายแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
บูมบูม
ครับผม
เปิดวาร์ปมาครับ
อ่าเดี๋ยวให้ครับ
กลับที่ต้นเลย
damage damage damage
damage ครับ damage เจ็ด
เอาแล้วคุณแพทไปยังอ่ะ
ถอยหลัง
ดีมากหลังไว้ดีนะ
เห็นป่ะมันยิงไม่ได้
ห้ามออกไปเด็ดขาดนะครับห้ามออกไป
เขียวไอ้เขียว
ปล่อยมา
เห็นไหมมันยิงไม่ได้เห็นไหม
อ่าตั้งทีมให้เสร็จครับตั้งวัว
แต่ดาวเรนเจอร์ยิงฝั่งนี้
ร้อย
เขายิงแยงเข้ามา
ร้อยละ
อ่าแก้แมงดารัวๆเลยนะครับอ่าเขาดันมาแล้วครับเขาติดแมงดาผมอยู่ผมรอสุด
เรดเฮ้ยขอม่วงหน่อยม่วงเหลือห้าสิบอันยิงปั๊บไปสามตัว
ดันแล้วครับดันแล้วเขาดันแล้วยาวออกไปแล้วยาวออกไปยาวออกไปรอรอแลนนำเขารัก
แดงเก็บแดง
อยู่อาเรียโซนอยู่ครับ
โอเคสุดยอด
หมดเหลืออีกจุดหนึ่ง
หมดเก็บเก็บให้หมดอวิทยิง
สวยครับสวยสวย
เก็บไปเก็บไปจะวางมดแกล้งมันอยู่
แก้แข็งหน่อย
แค่พอครับ
แก้ฟอสขึ้นหน่อยเริ่มแก้ฟอสขึ้น
คุณยุ่งทุกคนเนี้ยมันก็ยังโดนนะ
ลดหน่อยวะ
ถอยไปช่องหนึ่ง
เนี่ยเห็นไหมตรงหน้าอ่ากระโดดเข้าไปแสงออร่าเข้าไปอีกช่องนึงครับ
อ่าไม่เข้าไม่เข้าถึงไหนรอเพื่อน
บางบาง
อ่านั่นแหละนั่นแหละ
ต้องเอา
อย่างนั้นมันยิงไม่ได้
เดินถอยมาหน่อย
ไอ้สัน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 ต้องหยุดยืนตรงเนี้ย
ใช่ต้องแค่นั้นเลยแค่นี้เลย
มันหมดได้ไงพี่เมื่อกี้
อย่าต้องคอยฟูมาสิบสองมิถุนาด้วยนะไม่งั้นเขาโดนแอโร่ตาย
ไม่ต้องให้คุณโจถอยมาหน่อยได้ไหม
ตาย
เอาโวใช่ไหม
เออโว
อ่ารอรวมก่อนเขาบอกรอรวมก่อนรอรวมแป๊บแล้วน้อง
บางพอ
เขาพายุนำมาแล้วครับ
พี่อย่าเดินมาดิ
ดูแล้วมันมีเลยหรือเปล่า
กินแล้วมาแล้วแล้ว
ห้าร้อยก็ได้ห้าร้อยก็ได้
หยุดนี่ไม่ใช่หยุด skill พูด
มาครับสวยออฟสวยจากมาห้าปีวันนี้มันพูดดีที่สุดอะเฉยๆครับไม่ต้องรอไม่ต้องรอ
เดี๋ยวน้ำออกไปนะกระโดดล็อกแอโร่
มาอีกแล้ว
โอ้โหเยอะจัดเยอะจัดครับเยอะจัดเยอะกว่าเจนแปดเท่า
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
สวยครับรักษา
เดี๋ยวผมไประเบิดนะ
น้องรักลง
รอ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 เขาจับก่อน
สวย
ไหน
รอเขาจับ
ไม่ถอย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 
ถอยอะดิสับมันถอยไปแล้วน่ะ
สวยครับ
ขอลดให้หุ่นนะครับ
ดันไล่ครับผม
ข้างล่างข้างล่างไล่เปล่า
ช็อตดูดีๆนะช็อตที่เขาเข้ามาน้องรัก
มาแล้ว
ระเบิดเลยนะครับ
เดินเดินตามผมนะ
โอ้ไม่ค้างโคตรนานเลย
ระวังระวังหุ่นพี่โกอาจจะเล่นตามติดจะวิ่งแล้ว
มาแล้วเขาดันมาแล้วสวยยิงยิงหุ่นยิงไม่เป็นไรระเบิดอย่ายาวไปออกไป
ล็อกแล้วล็อกแล้วเมแล้ว
ยิงยิง ยิงให้หมด
อยู่ระเบิดน้องรักน้องรักน้องรักเข้า
โอเค
ไปแล้ว
ไปไปไปเขากันอยู่นะ ไปไป
วิ่งเร็ว
ไปไป
หมดแล้ว
หมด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 
เข้าหินเลยหมดตั้งหินเลย
โจโจโดนจับโจโดนจับแก้หน่อยแก้ได้
หินตั้งหินเลยนะเคลียร์ให้หมดเข้าหินตั้งหิน
หมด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 
เขากดธงไม่ได้รีบ
ตกด้วย
ครับ
ตีหิน
เปิดดิเฟนเดอร์อยู่
ตีให้แตกครับ
ไปไปตะวิ
ส่วนคนที่ได้เข้า
เรากดตรงเรากดตรง ตะวิเร็ว
โอ้โหเฮียนี่มันต่อยเบิ้ลเลยครับ
เงื้องขาอยู่ไปน้องเงื้อง วายกันจริงๆสองคนเนี้ย
ตอนตอนนี้เข้าหินยาวเลยพี่เพราะว่าไม่มีใครแล้วแหละมันหมดแล้ว
ไปไปไป
ไอ้ไอ้ถ่ายคลิปได้ไหมเนี่ยใครยืนตีหินอยู่กูถ่ายคลิปดิ
ฉันไม่รู้
ไม่เปิดพี่วางไม่เปิด
บอกใครตีหินก็ช่างแต่ไม่รู้หรอกเดโว
ตะเบกดาวกดธงนะตะเบกดาวกดธงนะครับเขากดธงอยู่
เปิดวาร์ปให้หน่อยครับ
รับตัวไหนนะบาง
เฮ้ยไม่ทันแล้วหรอก
วาร์ปบ้า
ที่หนึ่งไม่เปิดอ่ะมันมีข้างบนเปิด
ข้างบนไม่ต้องเข้า
เข้ามาแล้ว
วาร์ปมันหายอ่ะเติมไม่ได้
ก็อยู่บ้านหลักครับไม่มีโอ้โหเข้าวัดธุระพี่ก่อนครับ
พี่โยนไม่ได้ครับ
เข้าวัดธุระผมครับ
ครับครับ
บอดไม่มีนะเต๋อบ้านหลัก
ตัวเลยเหรอ
หาย
เจนเข้ามาพี่เจนเข้ามา
เจมส์เอาท้ายแล้ว
มาไม่ต้องสน
ได้เหรอ
เข้าแล้วเข้าแล้วครับเข้าแล้ว ดิดให้หมดเลยบาย
ออกไประเบิดข้างนอกแล้ว
ดาเมดาเป็นหนักนะ
ดาเมจหนักๆครับออกไปแล้วออกไปแล้วอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกมันออกไปแล้ว ยิงไว้ยิงไว้
สวยครับสวยสวยมันตายขนาดนี้มันเดินมาก็ปีหน้าครับ
มีรถขาด
เปิดร้าน
ห้าสิบห้าแล้วนะห้าสิบห้าแล้วนะ
มาเปิดร้านด้วย
ตั้ง
มาเปิดร้านด้วย
เข้าเข้าเข้าธุระผมก่อน
เติมนะเติมนะ